เอาละครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด 99 วันโดยไม่ใช้แคมป์ไฟอีกเลยครับ แต่ว่าผมจะอยู่บนเห็ดครับทุกคน ทุกคนจำต้นเห็ดได้ใช่ปะที่เราต้องไปเอาดอกไม้ไปซื้อของอะนั่นแหละครับ ผมจะอยู่บนต้นนั้นเลยครับทุกคน คิดว่าน่าจะพอได้คราวที่แล้วนี่ตอนที่อยู่ไม่ใช้แคมป์ไฟที่อยู่หอคอยนี่ ผมอยู่ไม่ถึง 99ด้วยนะ ช่วยเด็กไม่ครบด้วยถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าตอนนี้คือแบบเราเซียนแล้วอะไม่อยากจะคุยครับทุกคน โอเค ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่า ผมจะไม่ใช้แคมป์ไฟก็จริง แต่ว่าผมก็ต้องก่อกองไฟก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ map นะครับ วางไปเลยครับชิวๆกลางคืนแล้วว่าไวมาก โอเค เดี๋ยวผมเอาอันนี้เข้าเตาไปก่อน ย่างเนื้อ โอเค เดี๋ยวผมต้องออกไปอยู่ที่อื่นเลยครับ คืนนี้กวางไม่ทำร้ายผม ฉะนั้นผมสามารถเดินอยู่ท่ามกลางความมืดได้ครับทุกคน ลืมบอกไปว่าวันนี้ผมมากับคลาสเอเลี่ยนด้วยนะครับ นี่เลยมากับคลาสเอเลี่ยนแล้วก็ได้ ray gun มาด้วยครับ ได้ทำการอัพเป็นเลเวล2เรียบร้อย ทำให้แถบ cooldown จะชาร์จเร็วขึ้นนะครับ นี่ไงทุกคนผมเจอแล้วผมเจอบ้านเห็ดแล้วครับ นี่เลยตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่นี่ แต่ผมยังไม่รู้ว่าจะโดดขึ้นไปได้ยังไงนะ หวังว่ามันจะมีต้นไม้ใหญ่ให้โดดขึ้นไปบ้างนะครับทุกคน เพราะถ้าไม่มีก็ขึ้นไม่ได้ เช้าแล้วผมเข้าแคมป์ไฟได้ ใส่เข้าไป ถุงมา ยิงทิ้งไว้เลย กระสุนเรามีเยอะอยู่แล้วทุกคน ถ้าได้หนังหมาป่านี่จะเยี่ยมมากครับ แค่หมาป่าพวกนี้เราอาจจะได้หนังก็ได้ เฮ้ยไม่มาจริง ผมอยากไปดูต้นเห็ดแล้วว่ะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เปิด map ขยาย map อะดิ มันติดอยู่นิดนึงอ่ะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปขยาย map ก่อน หรือมันขยายแล้ววะ ยังวะ เอ้ยขยายแล้วนี่ โอเคไปดูเลย อุ้ยกวางมาแล้วว่ะ ไม่มีไฟฉายด้วยครับ ผมต้องหลบบนนี้ ผมต้องหลบบนนี้ ว้าวว้าวมันขึ้นมาได้ มันขึ้นมาได้ โอเคโอเค เดี๋ยวโอเคโอเค อยู่นี้ได้ อยู่นี้ได้ครับ อยู่นี้ได้ทุกคน เพียงแค่เราต้องอยู่นิ่งๆไว้ครับ เพราะถ้าอยู่ไม่นิ่งแล้วก็ผมเรียบร้อยแน่นอน นี่คือวิธีการเอาตัวรอดถ้าเราเข้าแคมป์ไฟไม่ได้ครับ ทีนี้ผมก็ต้องรอจนเช้าครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นตรงบ้านเห็ดอ่ะ มันไม่มีต้นไม้แบบนี้ให้ขึ้นเว้ย ซึ่งนั่นหมายความว่าแย่เลยครับ ผมจะขึ้นไปอยู่บนเห็ดไม่ได้ไง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาวิธีครับ อุ้ยหมาป่ามาด้วย หมาป่าเนี่ยไม่ยากทุกคนเรายิงมันได้เลย นี่ไง โอเค เราได้หนังด้วยนะ เยี่ยมเลยครับ เราครับ โต๊ะคราฟไปก่อนเลย แล้วก็นาฬิกาครับ มีปืนจากคลาสนี่มาดีจริงๆ เราไม่ต้องกลัวกระสุนหมดเลยครับ บ้านนี้บ้านอะไรวะทุกคน อ๋อห้องน้ำโอเค ผมว่าคืนนี้ผมน่าต้องไปอยู่อาศัยที่ห้องน้ำก่อนวะ เฮ้ยอยู่ในห้องน้ำไม่ได้ดิ เพราะว่าเดี๋ยวหมาป่ามันเกิดแล้วมันเข้าไปแดกผม ผมต้องอยู่ที่นี่วะ เดี๋ยวนะ หาทางขึ้นก่อน แย่ละแย่ละ แย่ละถ้าขึ้นไม่ได้นี่แย่ละโอเคโอเค โอเค นี่แหละยืนตรงนี้เลยครับทุกคน กลางคืนแบบนี้ทำได้แค่นี้เลยครับ อุ้ยเอเลี่ยนมาคืนนี้ แล้วไอ้เสียงนี่มันคือเสียงสตาร์ทรถปะเนี่ย เสียงมันเหมือนเสียงสตาร์ทรถอะทุกคน โอเค ผมลงเลยไปเช้าละ อาหารนี่วางไว้นี่ก่อน เรา craft ฟาร์มก่อนเลยกันครับ ออกหาของก่อน คือตอนเนี้ยผมอยากจะไปหาวิธีขึ้นต้นเห็ดแล้ว แต่มันติดอย่างเดียวคือแคมป์ไฟผมจะหมด ผมเลยต้องออกมาหาเชื้อเพลิงไปใส่ก่อน เดี๋ยวเราน่าทำ biofuel ได้แล้วแหละ ทำ biofuel ได้ก็ง่ายเลยครับ อันนี้มีเศษเหล็ก โอ้โดนยิงครับ อุ้ยแรงด้วยนะ มันยิงแรงด้วยนะ ผมหลบตรงนี้ยิงมันได้ไหม โอเค โอ้เรามีปืนอันนั้นว่ะ ปืนเลเซอร์ เราเก็บไปด้วยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมกลับไปเตรียมของที่แคมป์ก่อนครับ อีก 37 วิมันจะมืด ได้เวลาออกนอกแคมป์ไปอยู่ตรงบ้านเห็ดได้ไหมวะทุกคน มีวิธีขึ้นบ้านเห็ดปะวะ ไม่มีแต่มันมืดแล้วด้วย ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนแหละ ตอนนี้โจรมาบุกบ้านเลยครับ โจรมาบุกแคมป์ไฟแล้ว แต่ว่าผมออกมาแล้ว ทุกคนมองไปที่บ้านเห็ดครับ ผมดูทรงแล้วไม่มีทางขึ้นว่ะ เดี๋ยวตอนเช้าจะลงไปดูทุกคน อุ้ยมีหมามาว่ะ มีหมามาให้เราแก้เบื่อครับ โอเค ลงเลย ไหนดูที่บ้านเห็ดกูจะขึ้นได้ไงวะเนี่ย ทุกคนขึ้นไม่ได้ว่ะ โอ้โหทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าได้วะ เดี๋ยวนะ ฮึบ ฮึบ ได้วะ ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้วะ เอ้ยแต่ถ้าเราโดดตรงนี้ขึ้นไปกลับอะไรสักอย่างตรงนี้ได้วะ เดี๋ยวเรากลับก่อนครับ ผมต้องไปจัดการพวกโจรที่อยู่ที่บ้านผมก่อน ผมต้องหาวิธีในการขึ้นบ้านเห็ดแล้ววะทุกคน ไม่อย่างนั้นผมจะขึ้นไม่ได้วะครับ ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเศร้านะ จบเลยนะ โอเค ออกครับ เราอยู่ในแคมป์ไฟไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวคิดก่อนนะ คือบ้านเห็ดเนี่ย มันไม่มีอะไรอยู่ใกล้ๆเลย ไม่มีต้นไม้แบบนี้ให้โดดขึ้นบ้านด้วย เราจะโดดขึ้นไปบนเห็ดยังไง หรือถ้าขึ้นไม่ได้ เราก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างเลยวะล่ะทุกคน ถูกป่ะ ใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างเลย ไม่กลัวกวางด้วย ผมก็วิ่งหลบกวางรอบบ้านเห็ดนั่นแหละ แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องหน้ากวางเอานะครับ ใช้ได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่มไปอยู่ที่บ้านเห็ดแล้ว ไม่เอาไปวันนี้เลยดีกว่า มันอยากไม่ให้เราขึ้นนะใช่ปะล่ะทุกคน เขาไม่ให้เราขึ้นผมก็อยู่ได้ ผมชอบอะไรท้าทายอยู่แล้ว อันนี้ไง มาเหรอ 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 มาดิ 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 ไม่ให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้อ ไม่ให้ขึ้นผมก็ไม่ขึ้น เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ย โอ้ เอา มีแววแล้ว มีแววแล้ว มีแววว่าจะขึ้นได้แล้ว เดี๋ยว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  มา ผมเริ่มรู้แล้วว่าเราจะขึ้นได้ไง ถ้าเราโดดจากนี่ขึ้นมาตรงนี้ นี่เลยเรารอต้นไม้โตแล้วผมอาจจะขึ้นไปอยู่บนบ้านเห็ดได้ครับ โดดขึ้นมาต้นไม้ เออเนาะ ได้ปะวะ ถ้าได้นะดีเลยหรือว่าโดดขึ้นหัวคนนี้ขึ้นไปไม่ได้แต่ถ้าขึ้นอันนี้อะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ทุกคนอย่าไปยอมแพ้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้เกือบ โอเค <laughs> โอ้ย วันนี้กูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยกูมาโดดจะขึ้นบ้านเห็ดอยู่เนี่ยเอ้ยถ้าผมปลูกต้นไม้ตรงนี้อ่ะผมโดดจากนี่ขึ้นมาต้นนี้แล้วก็โดดจากต้นนี้ขึ้นมาต้นที่สูงกว่าแล้วผมก็โดดต้นสิไปนี่โอเคดีครับตัดไม้ก่อนทุกคนเราอันนี้ผมคาดหวังนะเว้ยผมคาดหวังว่าเราทำได้นะครับ นี่เลย โอเค อีก16วิ15วิจะมืดแล้วว่ะทุกคนวันนี้ผมต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้โดยที่ผมยังขึ้นไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรทุกคนคิดว่าผมกลัวปะล่ะผมไม่กลัวหรอกแต่ว่าผมจะเดินกลับบ้านไป แถวเนี้ยไปเอาเนื้อกินก่อนผมหิวเดี๋ยวนะเนื้อกูอยู่ไหนอะ ทุกคนเนื้อผมหมดแล้วเหรอไม่เป็นไรผมกินแครอทตามพื้น กินตามพื้น กินตามพื้น เป็น <laughs> ผมเป็นคนไร้บ้าน ผมไม่สามารถขึ้นบ้านเห็ดได้ผมเป็นคนไร้บ้านอุ๊ย อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งไม่กลัวหรอกเวลาแป๊บเดียวก็เช้าแล้วทุกคน อีกแป๊บเดียวก็เช้าละพรุ่งนี้เช้าต้นไม้อาจจะโตผมอาจจะขึ้นมาอยู่บนบ้านเห็ดได้ก็ได้ เฮ้ยดู บอกว่าอย่ามายุ่งกัน เนี่ยเราต้องเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกคนโอเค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 เดี๋ยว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 ไอตัววิ่งวิ่งเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวข้างหลังเนี่ยอันเนี้ยอันตรายทุกคน โอเคแย่แล้วครับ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 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายและอีกอย่างคืนนี้ผมก็ปลอดภัยแล้วผมขึ้นไปอยู่ต้นเห็ดได้แล้วชิวๆปะ ตัดต้นไม้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวสร้าง biofuel ครับ จัดไปครับทีนี้เราก็จะปลูกแครอทและเอามาใส่เครื่อง biofuel ได้แล้วเราก็ได้ชิลขึ้นเยอะทุกคน เดี๋ยวผมเอาของเก็บที่แคมป์ไฟและจะไปดูบ้านเห็ดว่าขึ้นได้หรือยัง ครับแครอทเพิ่มอีกอันนึงวางไปมั่วๆก่อน โอเคไปบ้านเห็ดบ้านเห็ดบ้านเห็ดขอให้ขึ้นได้ต้นไม้เริ่มโตน่าจะขึ้นได้แล้วล่ะเราลองขึ้นต้นนี้ เอา ผมบอกเลยว่าไม่มีใครตามขึ้นมาบนนี้ได้แล้วครับผมปลอดภัยแล้วผมอยู่บนบ้านเห็ดของผม อุ้ยตกตกตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบโอเคขึ้นไปก่อน กินกินกินอยู่วันนี้ก็ ยิงนู่นยิงนี่เลยเพิ่นโอ้ยมันขึ้นมาได้ยังไงเอ่ย มันมาได้ยังไงเดี๋ยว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 โอเคแย่อยู่แย่อยู่ทุกคนครับ มันมาได้วะมันมาได้วะครับผมรู้แล้วถ้าเกิดหมามาใช่ป่ะผมต้องหนีลงข้างล่าง คือผมต้องหนีไปยืนตรงต้นไม้นี่ก่อนพอผมยืนตรงต้นไม้นี้ใช่ป่ะหมาก็จะตามลงไปกัดแล้วมันก็ตกลงไปข้างล่างแล้วผมค่อยโดดขึ้นมาไปไงยุ่งยากไหม ยุ่งยากไหมแต่ผมชอบเลยว่าอยู่บนเนี้ยมันสนุกดีมันยิงนู่นยิงนี่เพลินๆเลยแต่กวางมันมาเกะกะผมละโอเคไปละไปละกวางไปละกลับไปที่บ้านก่อน โอเคแครอทปลูกไปครับ แต่ก็เก็บพวกนี้ใส่ biofuel และผมก็จะออกฟาร์มของครับหลังจากที่ไม่ได้ฟาร์มมาสนานมัวแต่ไปดูต้นเห็ดอยู่ กลางคืนเลยครับ กลับบ้านครับผมอยู่เนี่ยผมชิลที่สุดในโลก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 ฮึบ โอเค โอเคหมาตกไปแล้วผมขึ้นได้นี่เลยทุกคนเห็นปะนี่คือวิธีนะทุกคนใครอยากจะอยู่บนบ้านเห็ดต้องทำแบบนี้นะ และห้ามตกลงมาอย่างนี้นะเพราะถ้ากวางอยู่ข้างล่างนี่เรียบร้อยครับโอเคผมจะยืนในพุ่มไม้ไว้อันนี้ผมยืนในต้นไม้นะหมาป่าเกิดปุ๊บมันจะตกตอนนี้ไม่มีกวางไงผมยืนตรงนี้ได้ชิวๆสุดยอดเลยอุ้ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะหมาป่าเกิดตกปุ๊บเราขึ้น อันตรายนะเว้ยทุกคนไม่รู้ว่าจะอยู่รอดได้ถึงแค่ไหนเนี่ยหมาป่าเกิดขนาดนี้เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ไอ้นี่ก่อนวะพวกลัทธิอยู่ที่แคมป์เราเพียบยิงแม่งจากไกลๆเลยครับทุกคน sniper เหลือตัวเดียวละนี่ผมไม่ได้สร้างกับดักเลยเนี่ย เราควรต้องสร้างกับดักนะมันช่วยได้เยอะมากเนาะ ทำหม้อไปเลยแล้วก็ปลูกแครอทเพิ่มอีก แต่แครอทผมเยอะมากๆเมื่อไหร่ผมก็จะใส่ biofuel ได้แบบว่าเต็มที่และก็ขยายแคมป์ได้เยอะๆเลยครับทีนี้ ได้เวลากลับบ้านครับถ้าฝนตกตอนกลางคืนนี่แย่นะเว้ยเพราะว่าผมไม่สามารถวิ่งหนีไปตรงอื่นได้ผมอยู่บนต้นเห็ดอะถ้ามันจะผ่าต้นเห็ดก็ผมก็แย่เลยวิธีก็คือเราต้องยืนนี่หมาจะกัดเราไม่ได้ครับ แต่กวางมาดิอันนี้แย่กว่าหมาอีก กวางกัดนี่แย่กว่าหมาอีกอุ้ยนั่นฟ้าผ่า โหถ้าจะให้ดีนี่ผมต้องเตรียมไอ้นี่ด้วยนะเว้ยหอกมีหอกปะวะเฮ้ยหมามาว่ะหมามาข้างล่างว่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยกวางมันขี่หมาจะมากัดผม ไม่กอดว้าวว้าว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคนโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โหผมบอกเลยว่าหนีไม่รอดจริงๆสำหรับการเอาชีวิตรอดบนบ้านเห็ดนะทุกคนนะผมบอกเลยว่ามันอาจจะรอดถ้าเกิดเมื่อกี้อ่ะผมแบบโฟกัสตั้งใจฟังแล้วแบบเอ้ยได้ยินเสียงฟ้าร้องเงยหน้าไปดูแล้วหลบถูกปะล่ะแต่คือข้างล่างอ่ะไอ้ข้างล่างนี่นัวมากเลยกวางขี่หลังหมาเพื่อตีผมทำให้ผมไปสนใจกวางแล้วทีนี้ผมสนใจกวางกับหมาปุ๊บฟ้าผ่าตูมฟ้าผ่าตกลงมาเลยถ้าฟ้าผ่าแล้วผมไม่ตกอ่ะอันนี้โอเค อันนี้ฟ้าผ่าตู้มผมแม่งกระเด็นลงมาเว้ย เรียบร้อยเลยครับทุกคน ใครจะเอาตัวรอดโดยไม่ใช้แคมป์ไฟนะครับ แนะนำว่าอย่าไปอยู่บนต้นเห็ด ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะ